เอาละครับสวัสดีผู้รอดชีวิตทุกคนนะครับวันนี้อยู่ด้วยกันกับผม SmartMonkey นะและคลิปโปเกมอนโกนะครับ มาทุกคนครับวันนี้ ยี่สิบเจ็ด นะครับ ยี่สิบเจ็ด กันยายนนะครับผม ยี่สิบเจ็ด ยี่สิบแปด กันยายนนี้เป็น City Safari Bangkok นะครับผมตอนนี้ผมอยู่ที่สวนจตุจักรนะครับผมนะเราจะมาเล่นกันที่นี่นะครับวันนี้นะฮะมันมีทั้งหมด หก จุดนะครับผมที่เราจะเล่นกันนะฮะก็นี่คือจุดแรกนะครับผมตามหน้าจอนี้ที่เอาขึ้นมาให้ทุกคนดูนะครับวันนี้คือจะ energy ล้นเป็นพิเศษนะ <laughs> ชาร์จมาแล้วชาร์จมาแล้วอันนี้คือหน้าจอของเรานะครับผม Welcome to City Safari Bangkok นะครับผมนี่มี list stamp นะครับนี่เขาจะสอนเราในการสแตมป์นะครับทุกคนเดี๋ยวเราจะเดินไปตามจุดต่างๆนะเพื่อสแตมป์นะครับผมนะฮะแล้วก็เดี๋ยว route official จะอยู่ตรงสะพานตรงนู้นนะครับเราจะเดินไป route official มันจะถึงเสาอีกเสาหนึ่งพอดีนะครับแล้วก็เดินวกกลับไปนะฮะเข้าตรงสวนรถไฟแถวๆเอ่อต้นสวนนะครับผมแล้วก็ทะลุสวนตรงนี้นะครับกดปุ๊บ
แต้มแล้วก็กดแช่
อ๋อกดแช่ กดแช่เพื่อแบบว่าความชัด <laughs> แล้วถ้าเราไม่อยากชัดอะเราแป๊บเดียวได้ปะ
เดียวก็ได้
เอ้ยอย่างเท่นะครับลายเหมือนกันไหมเฮ้ยความเอียงด้วยว่ะเคมดีกว่าเลยครับผม นี่พรุ่งนี้ค่อยเปลี่ยนเหรอเฮ้ยผมเปิดด้วยไชนี่
นั่นไง นั่นไง นั่นไง
เอาไปผมก็ complete แล้วดิอีกเจ็ดตัวก็สบายแล้วดิทีนี้เออ
เราก็ต้อง
ไปเดี๋ยวเราเดินไปจุดตรงนู้นนะครับเสาที่เป็นรูปสแตมป์นะครับทุกคนแล้วก็ route official จะอยู่ตรงนู้นนะฮะกดยังไงต่อนะ quest มันจะขึ้นมาตรงไหนนะพี่
ขวาขวาสุดครับ
ขวาสุดอ่ะ spin ก่อนอ๋อยังไม่ได้ spin หรอเมื่อกี้แค่สแตมป์เฉยเอาเหรอหมุนเสาคือผ่านเลยใช่ไหมโอเค
แล้วก็ให้จับอีกตัวหนึ่งครับ
มันคือไปหน้าต่อไปก่อนโอเคฮะทำไม quest ง่ายจัง เอ้า เดี๋ยวมันได้อีวุยใส่หมวกอีกรอบนึงเหรอแป๊บหนึ่งนะแปลว่าเราสแตมป์ได้เจ็ดครั้งแล้วก็บวกอันนี้เป็นหนึ่งถูกปะ
ควรจะ
ได้จากเฟซ
ผมพาไปไม่ครบแล้วครับวันนี้ถ้าใครอยากไปต่อหลังจากสยามต้องไปต่อเองครับอีกสามจุดครับสวนลำโพงพรุ่งนี้ผมถึงจะพาไป double lucky star double star piece double incense เหรออะไรดีวะเนี่ย star piece เหรอ star piece ก็น่าสนใจนะ ผมกด star piece ตามพี่เบนซ์แล้วไปเดี๋ยวเราไปจุดต่อไปกันนะฮะทุกคน take snapshot อี วี earn buddy เสาตรงโน้นครับมันจะมี route official อยู่เราไปเดิน route แล้วก็วนไปพอดีครับไป ทุกคนครับจุดที่สองครับผมมันยังไงแต่ว่าสแตมปุ๊บ อ๋อมันคือกดค้างแล้วอยากได้สีอะไรปะ
มันจะเป็น
อ้าวไม่เกี่ยว
ไม่เกี่ยว
<laughs> ได้เขียวเฉยไม่เกี่ยวเมื่อกี้สีแดงแล้ว <laughs> นี่ไงอีวุยคนละลายแล้วเห็นไหม <laughs> ลายใหม่เมื่อกี้อ้าปาก อีวุยมีหลายลายครับ คุณไม่สังเกตอีวุยคุณเหรอพื้นหลังอันเดียวกันสแตมป์สีไม่รู้ยังไงแต่ว่าลายไม่เหมือนกันเห็นไหมลายก็ random ไปเดินกันไปครับไปไปไปเข้าไปกันหมดแล้ว ลาเกิดตรงนี้พี่มาจับเลย พี่ลา พี่ลาหรือพี่ม้าก็ไม่รู้เออนี่เปิดเด็กด้วยน้องลา น้องลา มัดเบรนี่ตัวแรกเลยนะครับสำหรับผมอ่ะทุกคนฮะสแตมที่สามครับผมเขาบอกว่าถ้ากดแป๊บเดียวมันจะบางใช่ไหม กดเลยเนี่ยปั๊บ เฮ้ยผมได้สีแดง แต่บางจริงๆ <laughs> บางมาก ครึ่งวิอ่ะตึกลงไปนะฮะมีกิมมิกไงไม่นี่วะเดินต่อไปนะครับเนี่ย route official จะไปทางนี้นะครับจุดสแตมป์ก็เราสแตมป์ไปแล้วเนาะมันจะขึ้นติ๊กถูกด้วยนะครับทุกคนเห็นไหมเนี่ยแล้วเขาจะเดินพาเราอ้อมไปนะครับทุกคนไปจุดสแตมป์จุดต่อไปพอดีนะครับทุกคนนะแล้วก็จบ route ตรงนู้นนะแล้วเดี๋ยวเราจะตัดเดินเข้าไปทางสวนรถไฟแถวแถวปลายสวนจตุจักรแล้วกันเนาะใช่ route พาเราเดินขวาจับต่อไปก่อนนะ Go Plus สักครู่นะฮะ เดี๋ยวไปต่อไปนี่มันจะชั่วโมงนึงแล้วไปแล้ว <laughs> เราวางแผนไว้ชั่วโมงเดียวเองสแตมป์จุดที่ต่อไป นี่ต้องกดค้างนะทุกคนไม่งั้นมันจะแบบว่าไม่ได้สีโอเคไปด้วยไปด้วยยังไม่จบเหมือนกัน <laughs> ยังไม่จบเหมือนกันแต่เราต้องเข้าสวนรถไฟอ่ะผมจำได้เขาให้เราถ่ายรูปอีวุยด้วยนะฮะเดี๋ยวถ่ายนะครับไม่ปิด เอ อาร์ ว่าจะได้ง่าย ผมอยากได้ที่ฟักไข่ตอนนี้ทุกคนคือมันดันไม่มีแพ็คเด้ง เจ็ดพัน นะผมอยากได้แพ็ค random เจ็ดพัน ครับไม่ขึ้นมาเดี๋ยวต้องซื้อแพ็ค City Safari นะครับผมมันมีขายอยู่แต่ สองสามร้อย อยู่นะเดินจบ route ตรงนี้แล้วก็ข้างหลังไม่มีแล้วนะรู้สึกนะฮะเราจะต้องเดินซ้ายเข้าตรงนี้แล้วนะครับผมกำลังจะจบ route แล้วไปจบ route กันนะฮะจะได้ stamp route อันแรกนะครับผมสำหรับ route ของจตุจักรนะฮะ end route ได้แล้วครับผมมันจะเป็นอย่างนี้นะครับนี่ จะเป็น แบตสีส้มนะฮะฮะเดี๋ยวทำไมเป็นสีน้ำเงินนะต้องสีส้มไม่ใช่เหรอ route official จะเป็นแบบสีส้มนะครับทุกคนเมื่อกี้มันเป็นสีน้ำเงิน <laughs> ตกใจหมดนี่นะ official นะครับผมนี่เออเพื่อความที่มันจะขึ้นมาบนสุดปะถ้าปักดาวไว้ก็ไม่นะแล้วมันปักดาวไว้ทำไมอะโชว์แค่แบบ favorite ก็ไม่ได้ด้วยนะอันนี้เป็น route ที่เชียงใหม่นะครับพวกนี้นะครับหก route ใช่ปะแล้วก็มีเซ็นทรัลอยุธยาเนาะที่ผมได้ไปเล่นมานะครับผมอ่ะรอเพื่อนๆกันตรงนี้สักนิดนึงนะฮะแล้วเราต้องเข้าสวนรถไฟแล้วก็สแตมป์ต่อไปคือตรงนู้นนะครับผมเห็นไหมตอนนี้เราเพิ่งสี่สแตมป์เองนะฮะชั่วโมงนึงแล้วนานกว่าที่คิดเยอะเลยนะ อ่ะสักครู่ครับ ใช้ Go Plus จับไปเรื่อยนะครับเพราะว่าค่อนข้างจะเดินไกลนะครับบางทีไม่ได้โฟกัสนะครับเดี๋ยวเราจะต้องเดินไปตรงนู้นนะฮะจะมีเสาสแตมป์อีกเอ่อในสวนข้างหน้าเรานะฮะห้าจุดนะครับทุกคนแล้วก็เดี๋ยวเราจะกลับไปที่จุดเดิมนะครับเดินกลับไปที่รถไฟฟ้านะครับแล้วเดี๋ยวเดินทางไปต่อนะครับสวนเบญจกิตินะครับสถานีศูนย์เศรษฐกิจนะครับผมตอนนี้ช้ากว่ากำหนดการไปแล้วนะหนึ่งนาที <laughs> ผมคิดว่าจะเดินประมาณชั่วโมงหนึ่งโอ้โหไกลอยู่น่าจะจุดแล้วประมาณสองชั่วโมงดูทรงแล้วนะครับน่าจะถึงสยามประมาณสักสี่โมงอะวันนี้ไม่แกงนี้ไม่ไปต่อแล้วอ่ะไม่สู้เลยเนี่ยกินซาลาเปาเข้าไป เติมพลังผมจะรับรางวัลทุกคนนี่นะครับหน้าสองมา อันนี้ปล่อยไว้ก่อนนะครับผมไม่มีอะไรแล้ว โอ้บอลเหลือพันเก้าแล้วอะรถโคตรไวสักครู่นะครับเดี๋ยวขอเดินถึงจุดสแตมป์ก่อนเนาะนะครับทุกคนเล่นประมาณนี้แหละเออมีอะไรนะเดินไกลมากนะครับจุดที่หนึ่งของเราแค่จุดที่หนึ่งนะเนี่ยโอ้ยจับสฟิงค์ที่เผื่อเจอ shiny ปั๊บแซมเสาต่อไปขอกดแบบแน่นๆหน่อยนะเอออือ ทุกคนสังเกตไหมมันมีสีด้วย เหมือนแบบเรากดเข้าไปแน่นๆนะฮะเพื่อให้ตาสครับมันแบบว่า สีคมชัดนะฮะ <laughs> โอเคตัวที่ห้านะครับผมปั๊บ ไม่นี่ครับสี่สองเจ็ดกระจอกจาด พื้นหลัง ทุกคนเนี่ยเราก็จะเดินไปทางขวาต่อนะครับผมทุกคนจุดต่อไปนะฮะวุ่นวายจัดๆเจอกันนะครับสักครู่นะมาทุกคนครับถึงอีกเสาหนึ่งแล้วนะฮะสแตมป์กันนะครับผม ผมกำลังลองดูว่ามันมีสีไหมแต่ตอนนี้มันเข้มสุดแล้วนะครับมันจะมีแบบความเข้มอยู่ทางซ้ายมือนะครับ อืมได้สีเขียวนะฮะโอเคนะครับผมอีกจุดหนึ่งนะครับอีวุยอีกหนึ่งตัวฉายไม่นี่สี่สี่สี่อีกแล้ว ถึงจุดที่เจ็ดนะครับผมเฮ้ยมันขึ้นอยู่นี่ว่าสแตมป์เสร็จภายในหกชั่วโมงยี่สิบนาทีอ่ะมากดจนนิ้วเขียว สีเขียวเจอกันพารากอนใช่ไหม
ยังไงเดี๋ยว
ผมไปต่อผมต้องปาไปครบสามอันวันนี้ครับพรุ่งนี้จะเป็นอีกสามจุดตรงเยาวราชครับเริ่มที่ เอ็ม อาร์ ที
สามยอด
ไม่ใช่ครับเกือบครับหัวลำโพงใช่ครับ
อ๋อพรุ่งนี้โอเค
เก้าโมงเจอกันออกเก้าโมงห้าสิบครับมาช้าหน่อยก็ได้เก้าโมงห้าสิบคือเดินครับแต่ว่าใครมาก่อนจะได้มีเวลาเจอก่อนอย่างงงอยู่ลงนะฮะสรุปมันตั้งชื่อโวไม่ได้เอาเป็น buddy โวก็ไม่ได้หมายถึงว่าเลือกตัวทำไมผมได้ยินมาว่ามันเลือกได้วะเข้าใจผิดขนาดนี้ได้ไงโอ้แล้วเราจะโวครบทุกร่างได้ไงเนี่ยไอ้สามตัวแรกครับทุกคนปัญหาเลยนะฮะมัน random ฮะแปลว่าวันนี้เราต้องได้เก้าตัวใช่ไหม quest stamp แปดแถมหนึ่งแถมตอน quest ครั้งแรกครับตอนที่เริ่ม quest ได้เลยหนึ่งตัวก็แปลว่าครบร่างทุกร่างพอดีเก้าร่างแต่ไม่ให้เราเลือกนะฮะเออแล้วมันจะครบไหมล่ะไปเราเดินไปตรง ตรงไหนอะขวามือซ้ายมือตรงไปอ่ะไปไปมิกเดินไปกันฮะด้วยความสัตย์จริงผม plan ไว้แค่ชั่วโมงเดียว <laughs> กำลังจะสองชั่วโมงแล้วครับทุกคนฮะจุดแรกก็ล่อไปเท่านี้แล้วนะพารากอนถึงกี่โมงก่อนวันนี้ สแตมป์แรนดี้จุดที่แปดนะครับของเราวันนี้นะฮะ สีแดงขอสีแดงหน่อย ไม่เนี่ยเอ้ยสีแดงสุดยอดนะฮะสุดยอดครบแล้วครับทุกคนอีวุยแปดตัวนะฮะไม่มีได้ร้อยไม่มีใกล้เลยนะฮะต้องเดินไปทางนู้นต่อเหรออ๋อเข้าร่มเฉยๆนะเดี๋ยวเราจะต้องเดินออกข้างนอกแล้วนะครับผมนะ ทุกคนครับจุดที่สองของเรานะฮะตอนนี้ผมอยู่ที่สถานีศูนย์ศิริกิติ์นะฮะสแตมป์มาแล้วประมาณสองเสานะครับผมเนาะอันนี้เสาที่สามนะครับเราสแตมป์ไม่ได้อะไรแล้วนะทุกคนฮะเราสแตมป์ได้แค่สะสมแล้วนะครับทุกคนไม่ได้อะไรพิเศษแล้วนะครับไม่ได้อีวุยไม่ได้เลยเลยนะฮะเก้าตัวเราได้ Shiny มาตัวหนึ่งเปิดคลิปก็แค่นั้นเลยนะฮะนี่ก็จะเดินไปเรื่อยนะครับผมนี่ให้ดูบรรยากาศแล้วกันนะฮะนี่นะครับบรรยากาศ เขามาวิ่งกันนะเรามาเดินนะฮะ ส่วนทางก็ด้วยนะฮะมันจะเดินผิดทางนะ ไม่เป็นไร จริงๆอันนี้คุณเป็นเส้นกลับที่ลองดูนะไม่เป็นไรเราเดินสวนได้หมดนะ เส้นทางของเราเออเราก็เดินเลือกเองนี่วะนะฮะ ด้วยตัวของเราเออเกือบเกือบจะโดนลิขสิทธิ์แล้วนะ จุดต่อไปนะฮะทุกคนนี่ผมถึงแล้วนะฮะสแตมป์กันเลยสแตมป์สแตมป์เอาแค่สีเขียวพอนี่สีเขียวหมายถึงแรงในการสแตมป์ <laughs> ทุกคนผมเล่นมาตั้งนานเหมือนผมจะยังไม่ได้สีน้ำเงินเลยนะเอาพูดจริงๆสีน้ำเงินมีปะ เนี่ยผมยังไม่ได้สีน้ำเงินเลยอ่ะเฮ้ยคุณผมยังไม่ได้สีน้ำเงินเลยอ่ะมีแต่สีแดงสีส้มสีเขียวมันเป็นแรไปแล้วอ่ะ
หนูได้ตั้งสามอันนะ พี่ต้องกดให้มันอยู่ขีดที่สาม
เกี่ยวเหรอ
เกี่ยว
ไม่เกี่ยว อันอยู่คุณกดเลยอันต่อไปอ่ะจริงๆเราเพิ่งถึงนะเมื่อกี้เป็นลู่วิ่งอ่ะตรงนู้นอ่ะผมก็ไม่แน่ใจมันเรียกอะไรแต่นั้นเนี่ยเพิ่งถึงนะฮะสวนเบญจกิตินะครับเราจะเข้าไปในสวนแล้วก็เดินวนไปนะครับวนสวนเลยบอกเลยนะเราต้องกลับมาที่เดิมเพื่อเดินรูทกลับไปอีกนะครับผมพลาดนิดนึงถ้าเราเดินรูทมาก่อนนะแล้วเราออกปุ๊บเราวนกลับไปทางเมื่อกี้ได้อันนี้เรากำลังจะพยายามเลยนะเอาสีน้ำเงินอ่ะลองดิลอง สีน้ำเงินนะ <laughs> เชื่อยังว่าไม่ใช่อ่ะให้ลองอีกอันหนึ่ง <laughs> สรุปไม่ใช่เนาะ อืม <laughs> เดินต่อเดินต่อ มาทุกคนครับผม ต้องได้สีน้ำเงิน เรามีการสันนิษฐานกันว่ารูทนี้เป็นการขับรถปักเว้ยรอบๆนะฮะไม่ได้เข้ามาเดินจริงกับเราเว้ยมันอยู่ขอบหมดเลยเว้ยทุกคนไปสีน้ำเงินสีน้ำเงินสีน้ำเงินปั๊บเอ้ยน้ำเงินปะวะใช่แหละน้ำเงิน โอเคครบแล้วครบสีอะนะ <laughs> โอเค ซ้ายใช่ไหมเอาตรงไปก่อนโอเคโอเค ตรงไปก่อนแล้วค่อยซ้ายนะผมไม่เกี่ยวนะครับเอ็มลีเป็นคนพูดครับว่าปักเสาจากการขับรถเท่านั้นนะครับทุกคนดูอย่าอยู่ขอบอยู่ขอบเนี่ยเออ ผมไม่เกี่ยวครับ เอ็มลีเป็นคนพูดนะฮะเออผมไม่เกี่ยวทั้งนั้นนะฮะใกล้แล้ว ใกล้ขาพังแล้วตอนนี้สามรูทยังจะตายเลยพรุ่งนี้จะตุยไหมนะเฮ้ยผมได้ลายตัวแล้วแต้ม แต้มยัง แต้มหนึ่งสองนี่เอาขีดเดียวพอสีแดงอ่อน <laughs> แล้วก็เดินยาวๆนู่นอีกสองจุดอะทุกคนดูแม่งครบอะ อะไรของมันไม่รู้เนี่ยและไอ้ตรงกลางๆนี่มันคืออะไรอะป่าในสวนเหรอคนกลัวรูต้องกลัวไหมภาพเนี้ยน่ากลัวอยู่นะโอ้โหแมปอะไรวะเนี่ยโอเคเจอกันนะครับจุดต่อไปมาทุกคนครับ จุด ที่เก้า สวนเบญจกิติ สี ส้มอ่อนใช่ไหมใช่ใช่ส้มแล้วเดี๋ยวไปจุดตรงนู้นนะจุดสุดท้ายครับจะทะลุออกไปนู้นนะครับเห็นป่ะไกลๆนู้นนะครับผมตรงแบงเนี้ยนะ ยาวๆไปเฮ้ยแต่ผมว่าเราทันฝนเว้ยพอดีอ่ะเนี่ยฝนกำลังจะตก ไปนั่งติดฝนอยู่พารากอนนะฮะเออสยามพารากอนอันสุดท้ายเราก็เดินรูทกลับไปนะครับผม ทุกคนนี่คือ วิว นะฮะ เราอยู่ในสวนไหนไม่รู้ข้างๆสวนเบญจกิติ <laughs> หรืออยู่ในสวนเบญจกิติก็ไม่รู้ ทุกคนเสาร์สุดท้ายเสาร์ที่ยี่สิบ หัวจะปวด ผมมั่นใจว่าเขาไม่ได้ลงเดิน route นี้เว้ย route นี้ไม่ได้เดินแน่นอน อย่างตึงบอกเลย เออ หนักจัดเลยฮะทุกคนฮะโอเคครับสแตมป์ตอนนี้คือยี่สิบเสานะครับผมนี่นะครับผม total เรายี่สิบแล้วนะครับเสร็จตรงนี้แล้วแต่ว่าเหลือ route official นะเราต้องไปริมน้ำอ่ะผมว่าเออเสาที่กำลังจะเริ่ม route จะอยู่ทางซ้ายนิดนึงนะครับใต้ยิมไปลุยยาวฮะไปเดินไป มาครับทุกคนครับตอนนี้เราถึงเอ่อ สยาม <laughs> เมาเกินนะนี่เราอยู่สยามแล้วนะครับผมนะอันนี้เราอยู่กันที่มาบุญครองเนาะตรงหอศิลป์นะครับเดี๋ยวเราจะเดินกลับไป route สยามนะครับมาหน้าจอมีบอกว่ายังคงเชื่อว่าอะไรนะ
กด
สามทีสามสามจุดอ่ะมันจะได้สีน้ำเงินผมเล่นมาทั้งหมดเนี่ยได้สีน้ำเงินแค่อันเดียวเองทุกคนนี่
ค่ะ
route ที่ยี่สิบเอ็ดเอสแตมที่ยี่สิบเอ็ดอ่ะกดดิอ่ะ
ตื่นเต้นอ่ะไม่ได้ทำไงอ่ะขอโทษได้เปล่าขอโทษ
ไม่รู้
อ๋อ มันจะมีความเอียงอยู่ เฮ้ย เมื่อกี้เห็นความเอียงปะ
ไอที่เป็นวนไปวนมาใช่ไหมอ่า
ใช่ เราอยากให้ตรงหรืออยากให้เอียงยังไงเราก็ต้องเริ่มกดตรงนั้น
อ่า อ่าแต่สีคือ คุณเข้าใจผิดนะคะ
ทำไมอ่ะ
มามาเดินกันนะครับผมทุกคนครับเมื่อกี้คือรูทที่แย่ที่สุด เส้นทางรูทแหละไม่เท่าไหร่เพราะมันเดินข้างนอกแต่ไอเสาวุยสิบอันคือโคตรแย่เลยทุกคนตอนนี้เรามาอยู่กันที่สยามทุกคนจะเห็นความแตกต่างว่ามันโคตรง่ายเลยนะฮะง่ายแบบ ง่ายเกินไปอ่ะง่ายเกินไปไหมอ่ะเสียงดังเกินความจริงในการเล่นคือปักอย่างนี้ก็ได้ไหมใกล้ๆเออ <laughs> ก็ได้แต่เอาไหมไม่ยอมปักแม่งไปนู่นอ่ะเข้าไปในสุดแบบโอ้เดินสองชั่วโมงครึ่งอ่ะทุกคนสองชั่วโมงอ่ะ อย่างนั้นเลยนะฮะโคตรไกล ขนาดคนน้อยแล้วนะจุดที่สองอ่ะนะครับผมก็เดินกันเร็วอยู่นะ เออเนี่ยทุกคนดูดินี่เสาหนึ่งอยู่ตรงนี้เสาสองอยู่ตรงนั้นเสาสามอยู่ตรงนั้นเสาสี่ก็อยู่ตรงนั้น <laughs> ทุกคนมันติดกันไปหมดเลยอ่ะเดินสิบเก้าก็ถึงอีกเสาหนึ่งแล้วมั้งอะไรเงี้ยและอันนี้เราจะเดินผ่านข้างในสยามดิสกันนะครับผมข้างในสยามดิสนะครับมีที่สแตมป์นะฮะแล้วก็จะมีอีกสองจุดไล่กันไปเลยนะครับทุกคนเดี๋ยวเราจะไปแวะเอาหมวกปิกาชูด้วยนะครับตรงนี้จะผ่านบูธของตรง community นะครับผมทุกคนฮะเราคิดถูกมากๆที่เรามาลงตรงนี้ ไม่งั้นเราจะต้องการเดินสองรอบทุกคน <laughs> จะเหนื่อยเกินไปสแตมป์กันนี่ชึบ สีแดงสีแดงอ่อนเดี๋ยวเราแวะตรงกลางนี้มันมีบูธอยู่นะครับแวะบูธ official นิดนึงนะครับผมเนาะตรงที่เป็น hub นะฮะ meet up เราต้องจับยี่สิบตัว sprint ยี่สิบเสาแล้วก็เบอร์รี่นะครับผมเนี่ยผมไปเล่นมาทั่วกรุงเทพเลยเนี่ยเพิ่งจะได้เช็คอิน meet up เนี่ย <laughs> เสาที่สองถึงแล้วอืม อ้าว ยังอีกนิดนึง ถึงแล้ว อืม สีน้ำเงินแหละอันนี้ มาทุกคนฮะตอนนี้เราถึง Community Hub แล้วนี่ครับทุกคนข้างหลังเรา Community Hub นะครับมีเสา เสาโปเกมอนนะครับที่เป็นเสาแบบเสาเสาจริงๆอ่ะเออเดี๋ยวนะเขาไม่เปิดไฟเหรอโอ้ยนี่ไงสีเหลืองขึ้นคลองยิมอยู่ตีลงซะ <laughs> บอสมันขึ้นอยู่ไงทุกคน มันก็เลยยังเป็นยิมสีเหลืองอยู่เอาหมวกเอาหมวกเอาหมวก
ต่อตรงไหนอ่ะ
เข้าไปเข้าฝั่งนู้นไปดูบรรยากาศ community กันหน่อยนะครับนี่นะครับ community booth นะครับของเรานะ นี่มี โพสต์อิทด้วย เออนะนี่มีรับสมัครตรงนี้ด้วยนะฮะใช่ฮะ เอาเหรอผมกาชาปองได้เลยเหรอ ต้องใส่เหรียญกันปะ
เออใส่วาง เดี๋ยวนี้
โอเคนี่เออใช้สิทธิ์ ซี เอ หนึ่งครั้ง มายังหมุนอีก
เอาหมุนจะจะลง
มันจะไหลลงมาเลยเหรอเอ้ย
มาดูดิมีอะไรคะ
มะม่วงเล็ก
มะม่วงเล็กเหรอคะ
ขอบคุณครับมะม่วงเล็ก สุดยอด โอ้โคตรเท่อะ
ซี เอ ทุกทีมมารวมกันค่ะ
อ๋อผมไม่มีอะไรให้รวมเลยอ่ะขออภัยมีแต่โปสการ์ดเอง ทุกคนครับนี่คือยิม ตอนนี้สีเหลืองเขาขึ้นอยู่ไง เดี๋ยวเดี๋ยวบอสเหลืออีกประมาณสิบนาทีป่ะรอก่อนนะฮะตอนนี้ผมกำลังตีบอสอยู่นะครับไม่แน่ใจว่าเหลือกี่นาทีนะพอดีบอสตัวนี้มันขึ้นอยู่ทุกคนจะตียิมไม่ได้นะครับ เอ้ามันเป็นสีแดงแล้วนี่ ใช่ไหม สีแดงขึ้นแล้วไปมันยังไม่เปลี่ยนสีเลยทุกคนเดี๋ยวค่อยมาตอนเย็นแล้วกัน ยังไม่เปลี่ยนสี สีแดงชนะแล้วทำไมสีแดงไม่ได้ขึ้นอ่ะไปเราไปเดินสแตมป์กันต่อดีกว่ากัน ช่องว่างหนึ่งช่องเล่นยังไงอ่ะ อีกสาวถึงแล้วเหรอโอ้โห
ไกลจากต่างกับที่อื่นเนาะ
ฮึบอืม
ที่อื่นดูไกลเนาะ
เออ
อันนี้คือไม่ต้องเดินก็ได้มั้งทุกคน
ทุกคนเสาสีแดงแล้วแต่ว่ามันสีแดงมันไม่ขึ้นเมื่อกี้ผมเศร้ามากเลยผมอยากไปยืนตีรอสีแดงขึ้นมันยังเป็นสีเหลืองอยู่เลยอัตโนมือจัดนะใครเป็นคนกดกดเลยฮะเมื่อกี้ แล้วเดี๋ยวบอสมันอยู่อีกชั่วโมงนึงเนี่ยเห็นปะเออน้องเมกาเนี่ยนะครับแปลว่าเสาสีแดงต้องขึ้นแล้วนะฮะจุดหนึ่งฝั่งขวาเป็นเสาเหลืองด้วยนะฮะเออเขาเรียกว่าอะไรนะเสาทองเสาเหลือง เหลืองก็แย่แล้วนะฮะเสาทองนะครับผม อุ้ยสแตมป์ไวจัดโทษโทษโอ้โหไม่ถึงไม่ถึงแล้วหนึ่งสองตรงดิตรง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  กดจนนิ้วเขียว ปรับสีแดงเข้มอีวุยที่กำลังทำอะไรอยู่หาว ง่วงนอนแน่ๆเดินมา สามสี่ ชั่วโมงแล้วนะฮะอันสุดท้ายตรงนี้ไงเดี๋ยวเราจะกลับแล้วเราจะไปทางขวาต่อครับ
เหลืออีกสองเนาะพี่
ใช่ครับเราไปขวา ตอนนี้เรายี่สิบแปดเนาะ
ยี่แปด
ใช่เดี๋ยวเราไปขวาสองอันนั้นสุดท้ายก็เสร็จที่สยามนะครับทุกคนดู สิบนาทีได้ไหม ถ้าไม่เสียเวลาเมื่อกี้สวนเบญสองชั่วโมงครึ่ง <laughs> เราแทบไม่พักเลยนะเรามานั่งตีบอสกันแค่ตอนที่รุดนั่งกันตรงนั้นเองนะฉี่แป๊บเดียวป้านนาทีนึงอ่ะสองนาทีอ่ะใช่เนี่ยเดินตรงไปก็ถึงแล้วนี่ไง ไป ขอตรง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 ไม่ตรงว่ะเอียงซ้ายหน่อยเอียงขวาหน่อยนึง อืม น้องอีบุยมันมีตรงสักอันมั้งไหมเนี่ยผมเนี่ย
หนูมีนะ แต่ว่าเหมือนถ้าขีดตรงก็ไม่ตรงปะ
ใช่ขีดตรงมันมันไม่ตรงอ่ะ
ขีดตรงเอียงเพราะฉะนั้นเราต้องให้มันเอียงก่อนจะได้ตรง
เออ อะไรของมันวะ
ซ้าย
เบียกเอียงซ้ายเยอะๆใช่ไหมอีวุยจะได้อยู่แนวตั้ง
ใช่ไหมใช่ไหม
เออ ถึงแล้วเหรอ มายังไม่ถึงเลยอีกหน่อยแต้มอันสุดท้าย อือ อือ เฮ้ยตรงแล้วตรงเป๊ะเลย
ตรงปะเอ้ย
เพื่ออะไรวะ เราทำอย่างนี้กันเพื่ออะไรฮะเอ้ย
อัน
นี่เรามีตรงอันเดียวเปล่า
อันตรงอันเดียวเลย
ตรงนั้นอะไรก็ไม่รู้แม่ง
ไม่ตรงได้ด้วยเหรอ
นี่ไง
ได้นะคะ
ต้องไปทำใหม่ไหม
นั่นพวกคุณพวกคุณมีหรือเปล่า
ตรง เออมีตรงเปล่าเอ้ยนี่คนละรูปกันเลยเออดูดิ สามสิบสามผมมีสีน้ำเงินสามอันนะ
เปลี่ยน
แล้วคุณเป็นอะไรทำไมสีแดงหมดเลย ประมาณนี้นะเดี๋ยวเราไป พักผ่อนกันนะครับผมแล้วตอนเย็นมีถ่ายรูปรวมนะครับผมเนาะเดี๋ยวไปเจอกันตรงนู้นนะฮะตอนนี้ขออนุญาตพักผ่อน ไม่อัดแล้วโว้ยไม่ไหวแล้วเหนื่อยเดี๋ยวผมขึ้นไปข้างบนก่อนนะครับผมเนาะครับผมเจอกันเจอกัน